เส้นเดินบางที่ฉันมีใครจะข้ามนั้นได้ไหมเป็นได้แค่คนที่ใครเธอ
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Jujutsu Legacy นะซึ่งในวันนี้ก็จะมารีวิวพลังโกโจ V2 แล้วก็จะมาสอนทำด้วยนะฮะแล้วก็จะมาสอนหามีดดาบนะมีดดาบที่มีเพียงเล่มเดียวในเกมนะครับแต่ว่ารหัสนี้อาจจะไม่มีนะครับก็ขอบคุณรหัสจากโกโจฟุกนะครับวันนี้ผมยืมเขามารีวิวพลังโกโจ V2 นะผมหาไม่ได้ครับคุณผู้ชมก็เลยยืมเขามาครับผมโอเคแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีบริการกด game pass ระบบพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็ขั้นตอนแรกในการทำโกโจ V2 เนี่ยขั้นตอนแรกเลยคือให้เรามาที่นี่ฮะจุดเกิดจุดแรกแล้วก็เข้าไปในบ้านครับผมแล้วก็ไปสุ่มไสยเวท Infinity นะครับโอกาส drop 1% นะครับนี่ฮะแล้วก็ทำการสุ่มมาเลยฮะโอเค นี่ฮะก็โอกาสจะอยู่ที่ 1% นะครับ Infinity ช่องสีฟ้านี่เลยครับผมพอเราหาได้แล้วนะครับเราจะเก็บไว้ก็ได้นะครับนี่เราเก็บไว้เลยนะ เราเก็บไว้แล้วก็หาพลังอะไรก็ได้ที่แบบว่าสามารถเอาไปลงดันได้นะครับก็ขั้นตอนที่2คือไปหา Six Eye ครับหลังจากได้ไสยเวท Infinity มาแล้วนะครับขั้นตอนที่2คือไปหา Six Eye ก็คือให้เรามาในบ้านหลังนี้นะจุดเกิดจุดแรกนะครับแล้วก็เข้าบ้านไปครับแล้วก็มาคุยกับโทโดตรงนี้ มันจะพาเรา warp ไปเมือง city นะครับพอเรา warp มาแล้วเนี่ยมันจะมีโทโดกับนานามิให้เราหันไปตรงนี้นะฮะแล้วเราก็วิ่งตรงไปแล้วครับผม นี่ฮะวิ่งตรงไปแล้วครับวิ่งตรงไปแล้วครับวิ่งตรงไปแล้วครับผมตรงไปตรงไปโอเค ไปแล้วครับนี่ครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอกับโทโดตรงนี้นะ ก่อนที่จะถึงทางออกนะครับเราก็จะเจอกับโทโด2ตัวให้เราเลือกตัวฝั่งขวานะนี่ครับกดตรงนี้ไปครับกดเข้าไปแล้วกด yes นะครับพอกด yes แล้วเราก็จะพามา warp ในเมืองอีกเมืองหนึ่งนะที่มีตึกเยอะๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปหาพลังอะไรก็ได้ที่มันโหดๆนะครับหรือว่าจะเป็นที่จริงไม่ต้องเอา Infinity มาก็ได้นะหาพลังอะไรก็ได้ที่มันโหดๆนะครับผมที่สามารถลงดันคนเดียวได้นะครับหรือว่าไปกับเพื่อนก็ได้นะครับก็อย่างโทจินะดีมากนะครับผมพอเราได้พลังที่เราแบบว่าจะเอาไปลง dungeon เราเกิดมาที่นี่ปุ๊บเราหันมาตรงนี้อันนี้โทโดกับนานามิเราหันไปตรงนี้ นี่พอเราหันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วิ่งตรงไปแล้วครับผม วิ่งตรงไปแล้วฮะวิ่งตรงไปแล้วฮะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งไปครับนี่ฮะไปแล้วครับผมพอวิ่งไปแล้วเนี่ยเจอตึกนี้แสดงว่ามาถูกทางนะโอเคแล้วก็วิ่งผ่านตึกนี้ไปเลยครับผม แล้วเราก็จะเจอกับไฟแดงนะแล้วก็ป้ายจราจรนะผมทางเดินนะครับนี่ฮะแล้วก็ตรงไปตรงนี้ นี่แล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะที่มันมีแบบว่าบ้านหลังสีเขียวหรือว่าร้านสีเขียวเนี่ยแล้วก็จะมีแสงวิบวิบวับวับตรงนั้นนะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเนี่ยนี่คือ dungeon นะครับที่ไปหา Six Eye นะผม โอเคจากนั้นให้เราเลือกช่องนี้ ช่อง R ถ้ามาคนเดียวลงช่องนี้ถ้ามา2คนลงช่องนี้ถ้ามา3คัน3คนนับก็ไปช่องนี้ครับผมใครที่มาคนเดียวก็เนี่ยช่องแรกเลยครับผม ไปเลยฮะก็แนะนำนับใครที่แบบว่ามีโทจิ V2 เนี่ยสบายมากเลยครับผมใครที่มีเทนชาโดก็ไหวอยู่ใครที่มีโกโจก็พอได้นะมูราสกิก็แรงแต่ใครที่ไม่มีเลยก็อาจจะลำบากต้องหาพลังที่เก่งๆลงไปคนเดียวนะครับ นะก็มันอาจจะยากใน wave ที่10นะครับ wave ที่10ขึ้นไปก็เริ่มยากแล้วนะครับผมจริงๆก็ wave แรกก็เสี่ยงตายแล้วครับผมนี่ฮะแล้วก็เราก็หา Six Eye จากการลง dungeon นะครับมันจะมีโอกาส drop ทุก wave เลย wave 1 wave 2 wave 3เนี่ยมีโอกาส drop Six Eye 1% นะครับ พอเราได้แล้วมันจะเข้าตัวเราแล้วเราก็กดกินได้เลย ใช้ Infinity ก่อนนะแล้วก็กดกินได้เลยครับผม แค่นี้แหละครับผมก็จากนั้นคุณผู้ชมก็จะได้แบบว่าโกโจ V2 มาใช้แล้วครับผมนี่ฮะแล้วก็มีของ drop 5% ด้วยนะ ของ drop 5% ก็จะเป็น ของสวมใส่เดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่านะโกโจ V1 นะครับ เนี่ยอันนี้คือ V1 อยู่นะเป็นการใช้ RO นะครับผมท่า2อากะนะครับผมส่วนท่า3มุเกน คู่ต่อสู้จะตีเราไม่ได้นะครับมันก็ลงดันดีอยู่นะโกโจนะครับนี่ฮะ แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆครับเปิดมุกเกนเอานี่ฮะแค่นี้เราก็ไม่ตายแล้วครับผมแล้วก็ท่าที่4เลยคือมุราสกินะครับ เป็นการรวบรวมพลัง RO อากะรวมใส่กันนะครับแล้วก็เล็งเข้าใส่คู่ต่อสู้แบบนี้แล้วก็ยิงเข้าไป ดูนะดูนะที่เดียวหายครับนี่ฮะ wave แรกไม่ drop ครับผมก็แล้วก็เรามาลุ้น wave 2มีโอกาส drop ทุก wave นะครับผมไม่จำเป็นต้องลงถึง20 wave ก็ได้นะที่จริงมี20 wave นะครับเราลงแค่ wave 10ถ้าคิดว่า wave 10ยากเราก็ออกเกมเข้าใหม่แล้วก็ลงใหม่เรื่อยๆแต่ใครไหวก็ลงเรื่อยๆแล้วครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูพลังของโกโจ V2 หรือว่า Six Eye กันนะครับดูแบบชัดๆใกล้ๆกันดีกว่าครับผม skill ที่1นะครับ skill ที่1เป็นการใช้ RO ครับผม มันจะกดไปแล้วมันสักพักมันจะออกมาครับมันจะออกมาช้ามากเลยนี่ มันเป็นสามารถบังคับทิศทางได้นะคุณผู้ชมดูดิ สามารถจี้ใส่คู่ต่อสู้ที่เราจะโจมตีนะครับจี้เข้าไปครับเนี่ยแล้วก็กดไปครับแล้วก็ปล่อยค้างไว้เลยมันก็จะโจมตีเรื่อยๆดูดิสมมติว่าเรากำลังฟาร์มบอสสุกุนะใช่ไหมแล้วก็ปล่อยจี้ไปแบบเนี้ยนะครับมันก็จะโจมตีเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าแบบพลังมันจะหายไปนะครับและคิดดูว่าแรงด้วยนะครับ บอสตัวไหนก็ตายหมดนะครับผมเจอท่านี้เข้าไปฮะเนี่ยมันกดไปแล้วเนี่ยมันจะกว่ามันจะออกมาก็ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนี่แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะฮะบังคับทิศทางได้ด้วยโคตรเกรียนโหนี่ฮะไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนนะ มันไกลถึงไหนก็ไม่รู้ฮะโอเคก็เดี๋ยวมาดูท่า2ท่า2เป็นการใช้อากะ ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าปล่อยเป็นระยะใกล้ๆนะครับเป็นอากะสีแดงนี่ ชาร์จแล้วก็ยิงใส่คู่ต่อสู้นะครับไม่รู้ว่าสามารถรวบฟาร์มได้หรือเปล่านี่ยิงใส่2ตัวเลยได้นะโอเคได้อยู่ส่วนท่าที่3ครับเป็น Infinity นะครับ เนี่ยเป็นการใช้ RO แล้วก็อากะ แล้วก็บีบอัดรวมกัน แล้วก็ยิงพลังออกไปนี่ฮะเป็นลูกบอลลูกใหญ่ๆเลยแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้ บั้งนี่ฮะโอ้โหโคตรไกลครับ นี่ฮะนี่ก็คือ Infinity ส่วนต่อไปเป็นท่าที่4ครับเป็นการใช้มุราสกินะครับแต่มันจะแปลกหน่อยก็คือมันจะใช้ RO เนี่ยวนรอบตัวแล้วก็ใช้อากะยิงขึ้นไปบนฟ้าสักพักหนึ่งก็จะลอยตัวแล้วตาก็จะเป็นสีฟ้าครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเอา RO กับอากาเนี่ยมารวมกัน แล้วก็บีบอัดเป็นมุราสกิลงใส่พื้นนะครับนี่ เป็นการระเบิดรอบตัวระยะกว้างด้วยดูดิ เย็ดเค ที่พลังที่สู้กับอาโทจิใช่ไหมนี่แหละครับผมแล้วก็ท่าสุดท้ายเลยก็คือเป็นการกางอาณาเขตนะผม พรมแดนไร้ขอบเขตนะครับเดี๋ยวจะกางอาณาเขตให้ดูนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า skill มันจะ bug หรือเปล่าพลังไม่ออกมาว่ะโอเคนะครับพลังมัน bug เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อน มันไปกางอาณาเขตนะผม พรมแดนไร้ขอบเขตแต่ว่าพลังมันไม่ได้เปลี่ยนไปนะพลังกางอาณาเขตเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผม เดี๋ยวลองกับอาตัวข้างหน้าให้ดูนะครับคุณนานามิอยู่ไหนวะนี่ฮะคุณนานามินะครับมาครับเดี๋ยวผมจะกางอาณาเขตให้นะครับอันนี้มัน higuruma นี่หว่า นี่กางอาณาเขตนะครับ พอเรากางเสร็จแล้วเนี่ยนะคู่ต่อสู้จะขยับตัวไม่ได้แล้วเราสามารถทำอะไรคู่ต่อสู้ก็ได้ นี่ ฮะคู่ต่อสู้โดนนะครับตอนแรกโดนอยู่ใกล้ๆใช่ไหมสักพักไปอยู่ตรงนู้นแล้ว พอเรากางเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปูยี่ปูยำคู่ต่อสู้ได้เลยนี่ฮะโจมตีได้ตามใจชอบเลยครับผม นี่ก็คือพลังของกลางอาณาเขตนะไม่ได้เปลี่ยนไปนะมันจะเปลี่ยนแค่ท่า1ท่า2ท่า3ท่า4เมื่อเรากดตัว L นะฮะกดพลังให้เป็น Six Eye ตอนนี้พลัง Six Eye หมดแล้วเดี๋ยวเปิดใหม่ อ๋อไม่ได้หมดแต่ผมฆ่าตัวตาย นี่ฮะ โอเคพลังของโกโจ Six Eye ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาดาบอันเดียวของเกมกันดีกว่าครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบเล่มเดียวที่มีอยู่ในเกมกันดีกว่านะเป็นดาบที่แบบว่าเหมือนคู่ในเลยนะครับนี่ฮะ วิธีการหาคือให้เรามาที่จุดเกิดจุดแรกนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ warp ไปในเมือง city โดยการกดไปหาโทโดตรงนี้ กดที่โทโดนะครับแล้วก็กด yes เข้าไปจะ warp ไปเมือง city พอเรา warp มาแล้วนะครับเนี่ยสมมติว่ามีโทโดกับนานามินะครับให้เราเดินมาตรงนี้แล้วก็หันซ้ายไปปุ๊บ เราจะเจอกับสะพานตรงนั้นนะครับผม นี่ฮะแล้วก็เดินมาตรงนี้หน่อยครับไม่ต้องไปถึงตรงสะพานนะเอาแค่ตรงนี้พอครับผมตรงรถ2อันนี้นะครับนี่ มาที่ตรงเนี้ยนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็หันขวาไปครับแล้วก็ตรงไปเลยครับผม ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอกับเมมุงินะครับผมตรงนี้เลยนะครับเราก็จัดการเมมุงิโอกาส drop โอกาสที่จะได้ดาบประมาณ 10% นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่า 10% หรือว่า 5% นะครับนี่ฮะเมมุงิก็จะ drop ดาบเล่มนี้เล่มเดียวในเกมนะครับพอเราได้แล้วเนี่ยเราก็เช็คในกระเป๋าดูนะครับเช็คในช่องที่2ครับนี่ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ฝั่งเนี้ยให้เรากดติดตั้งได้เลยครับแค่นี้เราก็ใช้ดาบได้แล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดู skill กันนะ skill ก็จะไม่มี skill เลยมีแต่การฟันนะครับ เวลาฟันมันจะไป combo ครับนี่ฮะมันจะฟันแบบต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับ คือเรากดครั้งเดียวอ่ะ แล้วกดหนึ่งครั้งนี่มันกดแบบรัวๆเลยฮะนี่ฮะมันจะฟันแบบรัวๆเองเลยนะครับนี่ก็คือดาบที่แบบว่ามีอยู่เล่มเดียวนะครับนี่ฮะ หาจากเมมูงิโอกาส drop น่าจะ 10% มั้ง ง่ายอยู่นะสำหรับผมนี่ตีแป๊บเดียวก็ได้เลยนะฮะ อัพค่า stat ดาบจะแรงขึ้นนะครับนี่ฮะโอเคนี่ก็คือดาบเล่มเดียวในเกมนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณรหัสจากโกโจฟุกนะสำหรับคนดูที่อยากดวงดีก็ลองกดไลค์ดูแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย จ้า